ก็มาเวลาเดิมอีกแล้วเนาะ <laughs> เมื่อวานนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาช้ามาเร็วหน่อยนะคะ เมื่อวานแป๊บเดียวนะคะ พอดีรีบนะคะ <laughs> วันนี้เราก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูนูพาทุกคนนะคะ มาเติมพลังให้กับชีวิตของคุณค่ะ ซึ่งครูนูเองนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนรู้เกี่ยวกับความสำเร็จและก็การเติมพลังค่ะ เพราะเรารู้ว่าถ้าวันนี้เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เราแค่ต้องการหรือว่าแค่อยากไม่ได้นะคะ เราต้องเติมพลังให้กับตัวของเราเองด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ครูนูก็เลยเป็นคนหนึ่งอ้าวเสียงเอฟเฟกต์ <laughs> ครูนูเลยเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่รักการเรียนรู้และพัฒนานะคะ แล้วก็เติมพลังให้กับตัวเองตลอดเวลา เพราะเรารู้ว่าถ้าวันนี้เราต้องการไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความฝัน หรือเป้าหมายของเรานั้น ถ้าเราไม่ยอมที่จะเติมพลังให้กับชีวิตของเรา เราไม่สามารถที่จะพาตัวเองไปถึงจุดจุดนั้นได้เลยค่ะ อ้าว <laughs> ขออภัยนะคะ รู้สึกว่าจะสั่นจะแกว่งไปนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ มีบอดี้การ์ดอยู่ด้วยนะคะ เขาก็เลยแบบเดินไปเดินมานะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูนูก็จะนำเคล็ดลับนะคะ ในการเติมพลังชีวิตให้กับทุกๆคนค่ะ ซึ่งครูนูเองนะคะ รู้ว่าการที่เราขึ้นมาทำงานบนออนไลน์นั้นนะคะ การสร้างรายได้มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ แต่สิ่งแรกนะคะ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเติมพลังงานให้กับตัวเองได้นะคะ สิ่งที่เราต้องการนั้นมันอาจจะไปแบบไม่ตลอดรอดฝั่ง หรือว่าเหมือนกับว่าไปไปแล้วติดติดขัดขัดอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วครูนูก็เลยเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบการแบบโลกภายในมากกว่า แล้วก็เติมพลังให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเรามั่นเราแน่นในการเติมน้ำมันนะเรารู้ว่าเราต้องไปถูสู่จุดหมายได้อย่างอย่างมั่นคงนะคะ ได้อย่างมั่นคง <laughs> สวัสดีค่ะคุณโอ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้กับครูนูนะคะ วันนี้ครูนูมาตอนอ่าใกล้ค่ำนะคะ ช่วงนี้มันมืดช้าเนาะทางคุณโออยู่จังหวัดไหนนะคะ ทางนู้นอากาศเป็นยังไงบ้างทางพะเยาตอนนี้นะคะ อากาศดีมากค่ะ เช้ากับเย็นนี้จะอากาศร่มรื่นนะคะ ไม่ถึงกับหนาวมากนะคะ แต่กลางวันนี้ก็ออกร้อนนิดนึงนะคะ <laughs> ขอบคุณคุณโอที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ วันนี้ครูนูจะพาคุณโอและพาทุกๆคนนะคะ มาเติมพลังไฟให้กับตัวเองค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะอ๋อระนองใช่ไหมคะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวระนองบ้างนะคะ ไม่เคยได้ไปทางนู้นเลยนะคะ มีแต่อยู่ทางเหนือนะคะ อากาศดีใช่เนาะอุ้ยยิ่งติดทะเลนี่คุณนูเคยไปทางชลบุรีเคยไปนะคะ ใกล้ๆกันใช่ไหมคะ <laughs> ไม่รู้เลยนะคะ ว่าอยู่ทางไหน เพราะว่าเป็นคนเหนือก็เคยไปกรุงเทพแล้วก็ไปเที่ยวชลบุรี แล้วก็ทางใต้ก็ยังไม่เคยไปอีสานก็ยังไม่เคยไปนะคะ โอกาสหน้าได้ไปเที่ยวทั่วไทยเนาะพอผ่านโควิดไปก่อนเนาะช่วงนี้ไปไหนก็จะไม่ค่อยจะสะดวกเนาะ <laughs> วันนี้ครูนูพาเคล็ดลับแรกมาให้คุณโอเลยนะคะถ้าวันนี้ใครก็ตามที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะวันนี้ครูนูไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาด้วยนะคะคุณโอช่วยครูนูแชร์ได้ยิ่งดีนะคะใกล้ภูเก็ตอ๋อ ระนองออกภาคใต้ใช่ไหมคะ <laughs> ตกวิชาอะไรนะประวัติศาสตร์เออภูมิศาสตร์เลยเนาะ <laughs> เห็นไหมวิชาที่เราเรียนในโรงเรียนอ่ะเวลาที่เราเรียนจบมาแล้วเราก็ลืมเลยนะคะว่าไม่รู้หรอภาคไหนเป็นภาคไหนนะคะครูนู <laughs> ขออภัยด้วยนะคะค่ะบอกว่าระนองใกล้กับชลบุรีนะคะ <laughs> ฉะนั้นเนาะวันนี้นะคะถ้าเรารู้ว่าเราอ่ะมีจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะก็เหมือนเวลาที่เราขับรถและเราต้องการที่จะไปเที่ยวจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อย่างครูนูอยากไประนองใช่ไหมครูนูต้องมีน้ำมันให้มันเต็มถังอ่ะชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะถ้าวันนี้เรามีเป้าหมายมีความฝันที่ต้องการไปสู่จุดหมายของเราไม่ว่าจะต้องการสำเร็จในเรื่องใดสำเร็จใน ชีวิตแบบไหนอ่ะเราต้องมีน้ำมันให้กับตัวของเราเองก็คือการเติมพลังใจให้กับตัวของเราเองค่ะฉะนั้นสิ่งแรกเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะคุณต้องเติมน้ำมันระหว่างการเดินทางตลอดเวลาค่ะแม้กระทั่งเวลาที่เราขับรถไปอ่ะถ้าเราไม่เติมน้ำมันเต็มถังอ่ะแล้วเราไประหว่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไปได้สักระยะหนึ่งเราก็ต้องคอยแวะเติมน้ำมันใช่ไหมคะ เหมือนกันชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะคุณโอก็เห็นครูนูตั้งแต่ครูทำแรกๆเลยใช่ไหมคะวันนี้ก็ยังอยู่นะคะ <laughs> แต่ที่เราอยู่นะตรงนี้แต่เราพัฒนาตัวเองนะคะและรากของครูนูก็ฝังลึกฝังแน่นนะคะคือไม่ว่าจะเจออะไรเราก็สามารถผ่านไปได้ฉลุยแน่นอนค่ะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ครูนูเดินจากวันแรกมาจนถึงวันนี้นะคะเรารู้เลยว่าระหว่างการเดินทางของเราเราคอยเติมพลังงานเติมพลังใจให้กับตัวเองตลอดเวลาค่ะมันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนนะคะบางคนอาจจะมองข้ามในสิ่งสิ่งนี้นะคะการที่เราขึ้นมาทำงานออนไลน์หลายๆคนนะคะคิดถึงเรื่องเงินเป็นอันดับแรกค่ะครูนูก็คิดถึงนะคะเรารู้ว่าเรื่องเงินมันก็สำคัญแต่ถ้าวันนี้เราไม่สามารถที่จะเติมพลังให้กับตัวของเราได้ตลอดรอดฝั่งได้ตลอดระยะเวลาการเดินทางอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบอาจจะทำให้คุณขาดช่วงหรือว่าขาดสายนะคะอาจจะทำให้คุณหมดพลังไปได้นะคะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดค่ะถ้าเรารู้ว่าระหว่างการเดินทางเราได้ทั้งเงินเราได้ทั้งพลังงานมันจะเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะฉะนั้นทุกคนจะต้องเติมพลังให้กับตัวเองตลอดเวลาตลอดระยะเวลาการเดินทางค่ะและการที่เราเติมพลังให้กับเรานั้นเราควรที่จะทำยังไงใช่ไหมคะก็ถึงมาถึงเคล็ดลับข้อที่สองค่ะวันนี้การที่หลายๆคนต้องการเดินไปถึงจุดหมายปลายทางแห่งความฝันจุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จของคุณนะคะคุณก็ต้องนับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนั่นแหละค่ะ หลายๆคนไม่ยอมที่จะนับไงคะเวลาที่เราไม่นับอ่ะเราก็จะไม่มองเห็นสิ่งที่มันเติบโตสิ่งที่มันก้าวหน้าสิ่งที่มันเพิกพอกพอกพูนงอกเงยอ่ะสิ่งที่มันแบบสะสมสะสมจากเล็กๆเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างครูนูเองนะคะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้สะสมการทำนะคะมีความสุขระหว่างการเดินทางเติมน้ำมันให้กับตัวเองนะคะเติมพลังให้กับตัวเองแล้วเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำมามันโคตรสุดยอดสำหรับเราแล้วนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เวลาที่เราทำในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่มดขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ โค้ชพี่มดก็เก่งสวยรวยแบบพรีเมียมอ่ะ <laughs> สวยงามมากเลยนะคะครูนูเห็นพี่มดแต่งตัวครูนูก็อยากจะแต่งเหมือนกันนะคะแต่เรามันคนละสไตล์อะไรแบบนี้เนาะ <laughs> คุณโค้ชพี่มดนี่ตัวจริงครูนูก็เห็นแล้วทั้งสวยจริงๆเลยค่ะแต่ตอนนี้สวยขึ้นเยอะกว่าเดิมมากๆเลยนะคะทุกคนมีความสวยมีความหล่อเป็นของตัวเองนะคะคุณโอก็หล่อในแบบฉบับของคุณโอครูนูก็สวยในแบบฉบับของครูนูโค้ชพี่มดก็สวยในแบบฉบับของตัวเองนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าเรารู้ว่าทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำอะไรอ่ะอย่างพี่มดตอนที่เข้ามาใหม่ๆก็ไม่ได้สวยขนาดนี้ใช่ไหมคะครูนูก็ไม่ได้สวยขนาดนี้ทุกคนน่ะรู้ว่าเรานับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำพอเรานับมันก็จะเริ่มเพิ่มพูนงอกเงยขึ้นมาตลอดเวลาค่ะมันยิ่งทำให้เรารู้ว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราไปในทางด้านดีเรายิ่งจะมีพลังในการทำมันต่อไปค่ะเพราะเรารู้ว่าทุกการลงมือทำของเรามีคนที่เขาเห็นเราตั้งแต่แรกเริ่มน่ะเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราด้วยเขาก็มีพลังใจขึ้นมาด้วยว่าอุ๊ยขนาดครูนูขนาดโค้ชพี่มดอ่ะ แบบสวยขึ้นเก่งขึ้นแบบเนี้ยเขาก็มีพลังใจที่จะทำเห็นไหมคะฉะนั้นถ้าคุณไม่ยอมนับในการที่คุณทำอ่ะขอบคุณค่ะพี่มดใช่ค่ะขอบคุณค่ะพี่มดเราพัฒนาตัวเราในทุกๆวันเนาะพี่มดเนาะเราก็มีความสุขใช่ไหมคะอย่างพี่มดเองก็ทั้งสวยทั้งทรงพลังขึ้นทุกวันนะคะครูนูก็สวยทรงพลังในแบบของครูนูโค้ชพี่มดก็สวยในแบบของพี่มดนะคะทุกคนอย่ามอง ว่าเราอ่ะนี่แหละนะถึงข้อสามนะคะข้อสองก็คือนับทุกสิ่งที่เราทำเราจะมีความสุขตลอดเวลาเดินทางและข้อสามก็คือเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกันกับใครนะคะวันนี้ถ้าเราภูมิใจในตัวของเรานะคะเราภูมิใจว่าวันนี้ฉันก้าวมาถึงวันนี้ฉันก็พัฒนาตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมแล้วนะคะไม่ต้องไปมองคนนั้นคนนี้ว่าอุ๊ยถ้าครูนูมองว่าอุ๊ยโค้ชพี่มดสวยขึ้นมากๆเลยแบบสุดยอดเลยแต่แล้วทำไมฉันยังแบบนั้นแบบนี้นะคะคนเราอ่ะมันมีระดับพื้นฐานที่แตกต่างกันออกไปค่ะคุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าอุ๊ยฉันจะต้องสวยให้ได้ขนาดนั้นแบบนี้นะคะ แค่เรารู้ว่าวันนี้เราดีขึ้นกว่าเมื่อวานและพัฒนาตัวเองขึ้นในทุกวันมันโคตรสุดยอดแล้วค่ะแค่รู้ว่าเราพาตัวของเราขยับไปข้างหน้ามันก็โคตรสุดยอดแล้วค่ะคุณไม่เดินถอยหลังนั่นก็ถือว่าคุณยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะไม่ต้องเอาก้าวของเราไปเปรียบเทียบกับใครค่ะเพราะว่าแต่ละคนมีสิ่งที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ไม่มีใครที่เหมือนกันเดะไม่เหมือนกันเป๊ะหรอกถึงแม้เราจะไปเลียนแบบคนสำเร็จหรือว่าไปถอดแบบเข้ามานะคะมันก็จะมาในแบบลักษณะเดียวกันกับเราค่ะไม่ใช่ว่าจะไปเหมือนเขาแบบเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะถ้าเราคิดแบบนั้นใช่ค่ะโค้ชพี่มดนับทุกสิ่งที่เราทำเนาะถ้าเรานับเราจะมีความภาคภูมิใจในตัวของเราเองมากเลยเรานับในสิ่งที่เราทำน่ะแต่ละคนอาจจะทำสิ่งที่แตกต่างกันออกไปแต่ถ้าเราทุกคนนับทุกสิ่งที่เราทำนั้นเราจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของเราเองค่ะไม่ต้องไปนับว่าคนนั้นทำแบบนั้นคนนั้นทำแบบนี้ไปเปรียบเทียบว่าอุ๊ยเขาทำไปถึงขั้นนั้นแล้วเขาทำไปถึงขั้นนี้แล้วนะคะ ทุกคนถ้าเรามาเปรียบเทียบตัวเราเองว่าเราเก่งเราพัฒนาตัวเองได้วันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะมันก็โคตรยอดเยี่ยมแล้วนะคะเพราะอย่างครูนูอย่างโค้ชพี่มดถ้าเรามัวแต่ไปเปรียบเทียบคนอื่นเราคงไม่ทำกันจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะเพราะเรามีความภาคภูมิใจในแบบฉบับของเราค่ะแค่เรารู้ว่าเราอ่ะควรที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียอดเยี่ยมไปได้ขนาดไหนอีกนะคะคือมองดูคนอื่นมองเห็นความสวยมองเห็นความเก่งของเขาและเอามาปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับแบบฉบับของเราค่ะเพราะถ้าเราเอาแบบของเขาแล้วมาพยายามที่จะทำให้เหมือนเขาที่สุดทำให้แบบให้เหมือนเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยมันจะรู้สึกว่ากดดันตัวเองอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเนาะแค่เราเลียนแบบท่าทางเลียนแบบการแต่งตัวหรือว่าเอามาเมทเข้ากันกับตัวเรามากที่สุดยิ่งจะดีที่สุดค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะข้อสามก็คือเราแค่มองว่าวันนี้เราสามารถพาตัวเราขยับไปข้างหน้าได้ก็โคตรสุดยอดแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะครูปุกกี้ครูปุกกี้ก็ทั้งสวยทั้งเก่งขึ้นทุกๆวันนะคะเห็นไหมครูนูครูปุกกี้โค้ชพี่มดเราก็สวยก็เก่งกันคนละแบบฉบับเนาะ <laughs> แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะถ้าครูนูไปเปรียบเทียบอุ้ยโค้ชพี่มดก็สวยน้องปุกกี้ก็สวยน่ารักอ่าแล้วครูนูอุ้ยงั้นฉันไม่ทำดีกว่าอ้าวมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วคุณอย่าไปเปรียบเทียบกับใครค่ะแค่รู้ว่าคุณอ่ะพาตัวของคุณเนี่ยแบบขยับตัวเองไปสู่ใกล้เข้าเป้าหมายทุกทีอ่ะแค่นี้มันก็สุดยอดแล้วนะคะและทุกครั้งที่เราเดินเราก็แค่พัฒนาตัวเองนะคะเอาความดีความเก่งความสวยของคนอื่นมาแมทช์เข้ากับตัวเราก็โคตรยิ่งดีค่ะ <laughs> จ้าแล้วก็ข้อสี่ข้อไหนแล้วเอ่ยข้อสี่เนาะ <laughs> ก็คือวันนี้นะคะการเติมพลังให้กับตัวของเรานั้นก็คือการที่คุณนะคะ รู้ว่าสิ่งที่จะทำให้คุณมีพลังมากที่สุดนั้นก็คืออาชีพที่คุณทำนั่นเองค่ะเพราะอาชีพที่คุณทำมันเป็นพาหนะที่จะพาคุณไปสู่จุดหมายปลายทางค่ะวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะพาหนะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่เดิมนะคะอย่างบางคนกำลังทำงานประจำนะคะบางคนกำลังเป็น แม่ค้าหรือว่าเป็นอะไรก็ตามเนาะที่อยู่ในโลกออฟไลน์หรือว่ายังไงก็ตามนะคะวันนี้ในโลกออนไลน์เราสามารถที่จะพาตัวเองนะคะมาเจออ่าแบบเขาเรียกอะไรภาชนะเออภาชนะว่ะเขาเรียกภาชนะ <laughs> พาหนะนะคะทุกคนที่จะพาทุกคนไปสู่เส้นชัยไปสู่ความหมายความฝันที่คุณต้องการก็คือวันนี้ต้องรู้เลยว่าอ่าพาหนะนะคะจะพูดผิดแล้วค่ะว่าภาชนะ <laughs> ใช่ค่ะโคริมอนเนาะเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองนะคะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเปรียบเทียบตัวเรากับตัวเราเราจะมีความสุขทุกครั้งนะคะเราจะรู้สึกว่าอ๋อฉันรู้แล้วว่าฉันต้องพัฒนาตัวเองไปได้ดีขนาดไหนสามารถต่อเติมอะไรได้อีกนะคะไม่มองว่าเราอะทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าอู้อย่างนั้นอย่างนี้เนาะแค่รู้ว่าเราควรที่จะต่อเติมอะไรบ้างค่อยๆพัฒนาไปวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็โคตรสุดยอดแล้วนะคะวันนี้ถ้าเรามีอ่าเขาเรียกอะไรอีกแล้วเอาภาชนะ <laughs> คุณขออภัยนะคะทุกคน ยานพาหนะเนาะที่จะพาตัวเราไปสู่เส้นชัยนะคะคุณรู้ไว้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ถ้าเรามีสิ่งที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายนะคะเหมือนรถนั่นเองถ้าเรามีรถที่ดีมันจะพาเราไปสู่อ่าจุดจุดหมายที่เราต้องการได้อย่างยอดเยี่ยมฉะนั้นถ้างานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้มันยังไม่ใช่มันยังทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้มีความรู้สึกความรักไม่มีการเติมพลังให้กับคุณนะคะคุณลองหางานใหม่ทำที่รู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำตอนไหนคุณก็ไม่เคยที่จะเบื่อมันนะคะคุณมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำนะคะเหมือนครูนูเหมือนโค้ชพิมดเหมือนอ่าครูปุ๊กกี้นะคะทุกคนอ่ะออกมาทำงานทำหน้าที่ของเราเพราะเรารู้ว่าพาหนะเนี่ยสามารถที่จะพาเราไปสู่เส้นชัยได้ทุกคนเลยออกมาทำด้วยความสุขทำด้วยความรักค่ะขอบคุณมากค่ะโค้ชพิมด เนาะเรารู้ว่าทุกวันนี้เราเจอยานพาหนะที่ยอดเยี่ยมจะพาเราไปสู่เส้นชัยเพราะทุกครั้งที่เราทำอ่ะเราโคตรมีพลังและเรารู้สึกว่ามันเติมพลังให้กับเราทุกๆครั้งนะคะแต่ถ้างานไหนที่คุณทำอยู่ในตอนนี้นะคะมันเป็นพาหนะที่คุณเวลาที่คุณได้นั่งหรือว่าคุณได้ทำแล้วคุณรู้สึกหมดพลังนะคะคุณรู้สึกท้อเอ๊ะทำแล้วรู้สึกเบื่อนะคะลองหาสิ่งใหม่ทำค่ะงานที่คุณทำมันจะต้องเป็นงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกครั้งที่ทำไม่ว่าคุณหมดพลังแต่คุณพอคุณได้มาทำอ่ะมันทำให้คุณมีพลังเพิ่มขึ้นนั่นแหละเป็นงานที่เพิ่มพลังให้กับคุณและเป็นงานที่จะพาคุณไปสู่เส้นชัยเป็นงานที่จะส่งเสริมให้คุณไปถึงจุดหมายได้อย่างแน่นอนค่ะฉะนั้นข้อสี่ก็คือคุณจะต้องหายานพาหนะที่พาคุณไปสู่เส้นชัยไปสู่เป้าหมายความฝันคุณอันที่มันสามารถทำให้คุณมีพลังตลอดระยะเวลาการลงมือทำนะคะทุกคนอ่าทั้งสี่เคล็ดลับนี้นะคะสามารถทำให้คุณไปสู่เป้าหมายความฝันของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าการเติมพลังให้กับตัวของเราเองนั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าวันนี้เรามองข้ามการเติมพลังให้กับเราเราไม่สามารถที่จะเอา พลังที่ไหนมาได้เลยเพราะทุกครั้งถ้าเราทำงานที่ไม่ได้รักไม่ได้ชอบอ่ะเราจะรู้สึกเหนื่อยเราจะรู้สึกท้อเราจะรู้สึกไม่มีพลังค่ะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะทุกคนรู้ไว้เลยว่าคุณต้องเติมพลังให้กับตัวเองโดยการทำงานที่คุณรักทำงานที่คุณชอบนะคะรู้ไว้เลยว่าการที่เรา ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามเวลาที่คุณขับรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ขับเรือหรืออะไรก็ตามคุณต้องเติมน้ำมันให้เขาเนาะฉะนั้นวันนี้เราต้องรู้จักเติมพลังให้กับตัวของเราเองนะคะโดยการรู้สึกว่าทำอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณมีความสุขมีความรู้สึกว่าทำแล้วมันพาให้ตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายอะนะฉะนั้นหางานที่มันทำให้คุณมีพลังตลอดเวลาระยะเวลาการที่ได้ลงมือทำนะคะและสิ่งที่สองคุณต้องนับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาค่ะถ้าคุณไม่เคยนับนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็กขอบคุณมากเลยนะคะมาดามลักกี้วันนี้มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ <laughs> พิมพ์ผิดแล้วนะคะครูมนครูนูค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่เล็กที่ช่วยครูนูแชร์นะคะเรานับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยทำเราจะมีความภาคภูมิใจเพราะถ้าเรานับเราจะรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นมา เหมือนที่เรานับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วรู้ว่ามันรู้สึกว่ามันพอกพูนงอกเงยเนาะแต่ถ้าคนที่ไม่ยอมนับอ่ะจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันไม่มีอะไรก้าวหน้าเลยมันยังอยู่ที่เดิมแบบเนี้ยแต่ทุกครั้งที่เรานับเหมือนครูนูเหมือนโค้ชมาดามลักกี้เนาะเหมือนโค้ชชิโมดเหมือนครูน้องปุ๊กกี้นะคะทุกครั้งที่เราลงมือทำเรานับแล้วก็มีความภาคภูมิใจว่าอุ๊ยฉันทำมาได้ขนาดนี้แล้วเหรอฉันก็รู้สึกว่ามันโคตรสุดยอดแล้วฉันทำต่อไปแบบนี้นะคะนั่นแหละถ้าใครหลายๆคนที่ไม่ยอมนับอ่ะจะมีความรู้สึกว่าท้อแท้หมดพลังนะคะเพราะเราไม่เคยเห็นในสิ่งที่เราได้พัฒนาหรือว่าเราได้ก้าวเท้าข้ามมาถึงขั้นนี้แล้วถึงก้าวที่เท่าไหร่แล้วแบบนี้นะคะฉะนั้นจงนับทุกสิ่งที่คุณทำนับทุกชัยชนะของคุณเลยนะคะทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำนั่นหมายความว่าเราชนะเลิศแล้วนะคะเหมือนที่คุณนูบอกไปเมื่อวานเนาะแค่เราได้เริ่มต้นก็ชนะเลิศแล้วนะคะและสิ่งที่สามเลยวันนี้นะคะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่เล็กถ้าวันนี้เราไปเปรียบเทียบกับใครโค้ชพี่เล็กก็สวยแบบอ่าโค้ชพี่เล็กโค้ชอ่าพี่มดนะคะก็สวยแบบโค้ชพี่มดครูปุ๊กกี้ก็สวยแบบครูปุ๊กกี้ครูก็สวยแบบครูนูนะคะทุกคนสวยเก่งและมีสไตล์คนละสไตล์นะคะในแบบฉบับของตัวเองถ้าครูนูไปเปรียบเทียบว่าอุ๊ยโค้ชพี่เล็กก็สวยนะคะครูปุ๊กกี้ก็สวยโค้ชพี่มดก็สวยคนอื่นสวยไปหมดเลยครูนูทำไมเป็นแบบนี้แบบเนี้ยครูนูก็จะไม่อยากที่จะทำนะคะเพราะเวลาที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นน่ะเราจะหมดพลังค่ะแต่ถ้าเราเปรียบเทียบตัวของเราเองและพัฒนาตัวของเราให้ดีขึ้นในทุกวันวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะก็โคตรยอดเยี่ยมแล้วมันจะยิ่งทำให้เรามีแรงมีพลังผลักดันตัวเองค่ะมันเหมือนกับว่าเราแบบภูมิใจในตัวเองรู้ว่าเราอ่ะพาตัวเองก้าวไปข้างหน้านั้นก็โคตรยอดเยี่ยมแล้วนะคะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครค่ะแค่เราดูว่าอุ๊ยโค้ชพี่เล็กสวยขึ้นโค้ชพี่มดสวยขึ้นน้องพุกกี้สวยขึ้นและก็เก่งขึ้นด้วยงั้นฉันสวยขึ้นบ้างวะอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มาพัฒนาตัวเองในแบบฉบับของเราค่ะ ไม่ต้องไปเลียนแบบใครให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมัวแต่คิดว่าฉันจะต้องเลียนแบบให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มีทางเป็นไปได้นะคะเพราะว่าเราอ่ะเป็นแบบฉบับของตัวเราเป็นตัวของเราดีที่สุดค่ะเราก็จะลงมือทำในแบบฉบับของเรานะคะแค่เราพัฒนาตัวเองตลอดระยะเวลาการเดินทางมันโคตรยอดเยี่ยมเลยค่ะและก็สิ่งที่สี่เลยนะคะที่คุณจะสามารถเติมพลังชีวิตให้กับคุณคือคุณต้องหายานพาหนะที่จะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายอย่างยอดเยี่ยมค่ะยานพาหนะในที่นี้ก็คืองานของคุณนั่นเองนะคะงานที่คุณทำแล้วรู้สึกว่าทำยุทุกครั้งที่ได้ลงมือทำอ่ะมันมีพลังทุกครั้งที่ได้ลงมือทำมันรู้สึกว่า วิแบบหัวใจมันพองโตหัวใจมันพองฟูและรู้สึกว่ามันจะเป็นงานที่ทำไปได้ตลอดชีวิตเลยนะคะนั่นแหละถ้างานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้คุณรู้สึกแบบนั้นนะคะคุณทำมันไปเลยค่ะเพราะสิ่งนี้แหละมันจะเป็นยานพาหนะที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายความฝันของคุณแน่นอนเพราะว่ามันเป็นงานที่คุณทำแล้วมีความสุขอ่ะมันเหมือนคุณได้เติมน้ำมันตลอดระยะเวลาการเดินทาง หมายความว่าคุณมาถูกทางและคุณเจอภาชนะอ้าว <laughs> คุณเจอยานพาหนะที่ถูกต้องสำหรับคุณแล้วนะคะไม่ต้องพูดดีกว่าเนาะยานพาหนะภาชนะเนี่ย <laughs> ค่ะขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่มาส่งกำลังใจให้กับครูมืดแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มารับพลังไปด้วยกันและมาส่งต่อพลังไปด้วยกันนะคะเราพัฒนาตัวของเราในทุกๆวันนะคะอย่าลืมนับทุกความสำเร็จของเราและเราจะรู้ว่าอุ้ยฉันเก็บออมความสำเร็จมาได้ขนาดนี้แล้วเหรองั้นฉันไปต่อว่าอะไรแบบนี้นะคะนั่นแหละมันทำให้ครูนูไปเป็นคนหนึ่งที่มีพลังในทุกๆวันนะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจและมารับพลังไปกับครูนูนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กับครูนูนะคะและมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย <laughs> ยอมไป